สู้
แมน
เพราะว่ามีแตะผู้หีเคี้ยว
เออ ก็บอกว่าหมองมันแมนแถนอกว่า
อยู่หน้าเวทีแห่งเขี้ยวก็มูได้ลุยนี่
อันอยู่ไสล่ะทีมงานสายหืนเพิ่นว่า
สายเฮือนอยู่ในหน้าจอ
แล้วทีมงานสายจวดได้อยู่ไสล่ะบาดเด
นั่นดิ
ปาด
เอ๊ะเอ๊ะขาดอะไรไปหรือเปล่ากางเกงเขียวหายไปไหน มาแต่เสือเขียวกางเกงเขียวคือว่ามา
เขาบอกว่าเขาบอกว่าสาวเสื้อ
ทำไมไม่เอาใส่มา
เขาบอกว่าสาวเสื้อเขียวในค่ำคืนนี้เขียวที่สุดเลยนะจ๊ะ
เลิศ
มันกับที่สุด
กับที่หนึ่งอ่ะ
อ่ะยืนอยู่นี่มีผู้ใดแน่นี่ลุย
มาแต่ฟังพุ่นเลย
เอาฟังสายมาก่อนเนาะ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผม
อะไรมา
เออ
สวัสดีครับคำปัดแสงทองฟินแลนด์ครับลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อ
เอาอย่าฟ้าวขวมที่ละผู้ยืนยุกกบคือบาวาก่อน
เอาบอกเอาขอโทษนะเอา
เอาก็เอาผู้ที่สองก่อนแหม
ผู้ที่สองเว่าก่อนผัวกระดาษจะเป็นไว้ค่ะ สวัสดีค่ะเมลี่แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สัญลักษณ์เมี่ยงยาโส
เฮ้ย
สวัสดีครับน้องหนิงแสงทองฟินแลนด์ครับ <laughs> ให้เป็นน้องนี่เด้อบอลเด้อ
มั่นใจตัวว่าว่าว่าเป็นน้องโม
เออก็เอิญน้องก็เปียงเดี๋ยว
เอาโอเคครับโอเค
มันบาสักดอกเอิญน้องซื้อ
ครับพี่น้องครับไอ้หนุ่มช้ำรักอดิศักดิ์ต้นแก้วแสงทองฟินแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะหมอลำมีนันทิดาหรือว่ามิมีแสงทองฟินแลนด์จ้า
มาหอดผมเลยได้บาดเอง
หอดแล้ว
สบายดีพี่น้องสอนไส้แสงทองฟินแลนด์นะครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผู้น้อยก็โม
นางเอกสาว
นางเอกสาว
นิลุยชาแนลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับลูกหลานบ้านเฮาเนี่ยแหละครับคนอำเภอเลิงนกทาวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะน้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแนนแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับผมเตยลังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับผม อาจารย์ก็ลงแฉว่ะ ผู้สุดท้ายว่ะ
อาจารย์คือลงศูนย์ใส่เตย
ผู้หน่อยก็โม
ผู้หน่อยก็โมนะ
เออ ป้าดนักร้องคือหลายแถแม่ยุ้ย
หลายครับ
ลวกไส้คือหลายแถ
จนล้นเวทีเลย
ศิลปินแสงทองฟินแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะผู้นำทีมงานของเราทั้งสองท่านนะคะเตรียมตัวที่จะออกมาพบกับพี่น้องด้านหน้าเวทีและด้านหน้าจอแล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะพี่น้อง